ถ่ายวิดีโอสวยเลย
ต้องเล่นจากแดนหลังเท่านั้นนะต้องตั้งเตะจากแดนหลังนะครับ มาลูกนี้ว่าไง ไปไหนไม่ได้ครับ
ต้นไม้มีบังนะ ต้นไม้มีบัง
อ้าวยังได้อยู่ ดีไป ครับติดอยู่เหวี่ยงไปแล้วเบี่ยงไปแล้วนักเตะดีกีสูงครับนิติกรของเราน้องมุกครับ มุก ไปแล้ว เบี่ยง
โอ้ย มุกมันเร็วอยู่
หายใจไม่ทันเลยทีเดียว เอาลูกลำเลียงไปลูกลำเลียงไป เอาละเอาลูกนี้ว่าไงทีมบอลอยู่
โอ้โห ชนแบบ กรรมการ จานไม่เป่าอ่ะชนจากด้านหลังอ่ะ
เออไป
ฟ้าได้ครับฟ้าได้
หายใจไม่ทันทีเดียว
เออแฮนครับ
โอ้โหลูกนี้ เห็นบอลคือจะโดน
ประตูน่ะ
โอ้โหนิดเดียว ระวังฟรีคิกบางสะพุง มองดูแล้วจะส่องไกลหรือไม่ลองมา
ซ้ำซ้ำ
คือบอกบังลูกช่วยเขาหน่อย
โอ้โห ดีมาก ติดดีไป อย่าง มา ทางสะพุง ดีคืนแดนกลางไอ้แดนหลัง ดีมายังติดอยู่
อ๋อ เดี๋ยว
ไม่เหนื่อยแล้วออกน้ำก่อนจ้าไปไป ดาวไป ไปไปไป ไป
เรียบร้อย โอ้ โอ้
ถึงขนาดนะครับน้องจิน
เอ้าโอ้เตะบอลขึ้นด้วย
โอ้ยเตะบอลแข็งอยู่
ออกซ้ำเตะเตะออก อยู่ข้างล่างกันเหรอ
ว้าว
อีหลีเขาก็คือลอยเหรอ ผู้ชายลงไปแทน ไปแม่พี่ ไปไปไป ไปแม่ ไปแม่
เรียบร้อย
บอกเข้าเวลาเบิ่งนะ
โอ้โหดูเขาเข้ามัน อือวะนะโอ้โห
ไป
เอานั่งหนีบแล้ว
ไม่เป็นไรเราแรงเราแรง
ทุ่ม มา
เตะมุม
เล่นเร็วแล้วครับ หวังสะพุงมาหวังสะพุง
โอ้
ไม่ได้ มีของดีแท้เหรอ เพื่อนเธอมีของดี
ไม่ได้เลย
เขาจะเอาเสมอให้ได้ค่ะ
ดีดยาวไป ดีด
สวยพี่กิ๊ก
ลูกนี้หวังสะพุงมาแล้ว หวังสะพุงมาแล้วดีดมา หวังสะพุงมา
ยิง โอ้ยนี่แหละเพิ่งได้เซฟจังๆนี่แหละ <laughs> เป่าน้ำมันเป่าน้ำมัน เอาน้ำมาเป่ามัน
เอาน้ำมาเป่าต้องเอาน้ำ เอาน้ำยังเป่าดีน้ำมนต์หรือน้ำยัง ไปต่อค่ะ
มาแล้วดีดเด่นสั้นๆ
โอ้ ยังเซฟยังเซฟ
พี่โบยระวัง
เดี๋ยว เนื่องจากเมื่อวาน
แต่แล้วเตะแห้ง
โอ้ มันสิกาวาสิเอาเขาเลยตัวนี้
โยนไปยังไง ดีไปยังสกัดไม่ได้ เป็นลูกทุ่มของ
ไปเลย
ไปเลยครับ
ไปก่อนเพื่อความปลอดภัย
เก่งจัง
เดิมอยู่ในสนามแล้ว
บ่ทันแล้วน่ะนั่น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 
เริ่มเตะบอลเมื่อคืนละ
อย่าปล่อยเด้ออย่าปล่อยเด้อ
ยังตกลงกันแล้วตกลง
ไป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 
มาหวังสมบูรณ์มา
แล้วไม่มี
ชอบ มาแล้วลำเลียงวางดีมา ลำเลียงมาว่าไงลำเลียงว่าไงดีสลอยมา
บอลแลนเราพี่จุด
เขาผู้ใหญ่จังเนาะ
เขาตีที่ผู้เดียวนึง
เขาแล้วเขาเป่าจอง
เราได้
อืม
อ๋อยิงเอ้ยอ๋อได้ยิงอยู่นะ <laughs> อ้าว ปล่อยเลยปล่อยเลย ออกหลัง
กลับเข้าสู่เกมการแข่งขันอีกครั้งหนึ่ง สาภูนะครับยังทำการบุกสองคู่ดี มีการลุ้นรองชนะเลิศครับก็จะเป็น
เกือบ
นาเมี่ยงครับผม ครับมีรอบตัดเชือกรุ่น BP ด้วยนะวันนี้ ส่วนวันที่ 21 นะครับเราก็จะมี
ยิงยิงเอ้ยหวังแล้วเก็บได้ยิงแล้ว
ต้องให้ เราต้องให้เขาทุ่ม
หวังสะพุง นะครับ มีน้องนิติกรของเรามา เมื่อวานหนักไปหน่อยครับวันนี้อาจจะวิ่งกันอย่างเร็วอีกนะครับ
ยิง เออนี่แหละเขาจะได้ไม่กล้าเล่น
ไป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 ก่อนไปก่อน ไปพี่กิ๊กนู่น โอ้ย
แล่นแล่นแล่น
ไม่ได้ แค่เงี้ยวอยู่แล้วตรงกลางอ่ะ ไม่ได้อ่ะ
ต้องแบบหนึ่ง
ฟาวครับฟาว
แต่ยังขอโพยนะนั่นพอเพราะแต่แกมองหน้าอยู่ ไปไหนก็ไม่รู้
มีคนปิดแล้วเย้
มีคนปิดแล้วดีใจ แสดงว่าน่ากลัว
โอ้ไปดึงแล้วค่ะ
ตัวยิงมายิงมา โดนมือ
โดนมือครับจุดโทษครับจุดโทษ กรรม
มือค่ะมือค่ะมือค่ะ
โดนครับโดนมือไม่ได้ชิดตัว
จะไปทางไหนแล้ว
ตันไปหมดแล้ว โอ้ยพูดน้อยๆนึงนะครับ <laughs> จะไปย่าน <laughs> เฮ้ยนั่น โอ้
อ๋อสู้ๆค่ะ
เราได้เราได้ อ้าวมุมครับมุม
เรามุมเรามุมโดนเขาอยู่
ว่าแต่ว่าบ่มีคนบังแล้ว เอารถบัสมาเป็นคันเลยวันนี้ สุดยอด เบอร์44ครับ เอาประตูนะเอาประตูนะ
หนาชุบแป้งเพื่อนเราเพื่อนเมื่อไปเอาแล้ว
โอ้ยตาย
นี่แรงจริงใช่ไหมเนี่ย
ไม่
บอลแล้วคุบลุยเลยนะ
อย่ามาค่ะ
เปลี่ยนตัวครับเปลี่ยนตัว
เตะเข้ามังกีฬา
เขาอยู่ไหน
อย่าเพิ่งจะลาใจนะ13 นาทีเลยนะ
เรียนน้ำผีเยอะเพิ่น
เดี๋ยวพี่ดาวนะพี่ดาวเตรียมตัวแล้วเจ้า
พี่ดาวยังไงเราจะไม่ให้เขาได้สักลูก
ส่วนพี่ดาวก็ให้มุกขึ้นมา
ไปได้ทุ่ม
เป็นตาหักนะคะ
ประกบไม่ติดประกบไม่นี่เลย
เดี๋ยวจะเหนื่อยก่อนนะคะ
สวยครับ
สวยนะน่ะ
พอรออยู่พอรออยู่ พอยิงพอยิง
โอ้ย
ลูกเมื่อกี้นั้นไปยิงนะมันเนี่ย จ่าเอ้ย
เอารับหน่อยเออ
จับเตะมาเลยจับเตะ เตะมาเลยเตะมา เออ เฮ้ย
น่ารัก
แล้วหารักแล้วจับแล้วบอลลูก
โอ้ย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  ได้
ชอบไหมคะ
ไม่ อะไรนะ
เอาเอเอห้ามกอดเอห้ามกอด เอห้ามกอดเอห้ามกอดเอห้ามกอด เอห้ามกอด ไปแล้วไปแล้วนะ ยิง ไปบุ้งนะ
ได้อยู่ได้อยู่ยังต่อต่อต่อโอเค น้องเขาเตะออก
จุกอยู่นะ
นอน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 ไปนอนไป เอาหมอนไหม ตึม เห็นบอมี นั่นแหละ มันบาดเสียวกับลูกอย่างนี้เลยเนี่ย
นั่นคืออย่างนี้
เออประตูเริ่มมีเสียงมาเลย เรียบร้อย
ไปเลย
เอ้ย ใครยิงนะเมื่อกี้พี่กิ๊กเหรอ
วังสะพุงสังหารสองคูเลยบีไป โอ้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ โอ้ ลูกนี้ครับในจากประตูของวังสะพุง นึกว่าจะเสียวซะแล้วเมื่อสักครู่นี้
ผมเรียกว่าสนุก
แต่ก็ไม่มีเสียงตามสายจากผู้ใหญ่บ้าน
พวกทำพี่กิ๊กเนี่ยพี่ไปเอากับมันหน่อยพี่มันมาไม่ได้หรอกนะ
แล้วก็เป็นคนพาก
โอ้โอ้โอ้
เสียงตามสายจากผู้ใหญ่บ้านกันเลย
ครับผม สอครูเลยบีต้องเร่งฝีเท้าแล้วครับ ผมออกข้างไป วันทุ่มของวังสะพุงครับ เข้ามาตอนนี้
โดนมือ โดนมือเห็น อยู่เบา
ครับ หาบอลไม่ทันครับลูกนี้
เออไป
โอ้โห นิ่งติดเลยครับมือจิ้งจก ไม่มีกระชาก
ไปใหม่แม่ดาว ไปใหม่
ตรงนี้ย้อนมาครับมาทิ้งโอ้ยศูนย์หน้ายังเก็บบอลไว้ไม่ได้
เบิ่งหันไปเบิ่งลูกก็เลยไหม
สมุน
สวยครับ สวยสวย ออกข้าง
โอ้ยออกไปแล้วอันตรายครับออกข้างไป ลูกทุ่มของ
ปัดสวยครับปัดสวย
สองผู้เลยบีโอ้โหไปลูกนี้ครับลงมา มากันไหมครับของนะหาคู่คิดให้อยู่หาคู่คิดให้อยู่
เออ
หาคู่คิดยังอยู่แดนกลาง
เออ
โอ้ ลูกนี้ครับสกัด ออก ข้างไป ของคู่เลย
ไปนำบอลให้เขายายเชื่อเมนบ่เมียเนาะ เงืดไหล
เป็นลูกทุ่มของสอเลยนะครับทุ่ม
มารยาทดี
ไม่ญาติดีแต่บอลตัวเองตามนำเขาอยู่ไม่ได้บอลตามไปวิ่ง
มา ลูกง่ายๆนะมาชู ชู
ถ้าบอลตามยังพอว่านะไปเก็บบอลให้เขาเนี่ย
ครับ
ประตูออก ชิวๆลูกนี้ส่งยาวขึ้นไปแล้วทุ่มตัดเข้าในกลางสนามครับ
เลยบอลไปเลยบอล อยากโดนเตะ
หลังลงไป
ดูดูดูเขาดึงนี่
ลงไป ซ้าย
กรรมการนะดูมือหน่อย
หลัง
มือดึงอยู่นะ
เก่งจังจ้า
ไปไปไป ไปเร็ว ไป ไป
ตามหลังช่องนี้ตามหลัง
สองคนเลยนะ
<laughs>
พี่จะผ่านไม่ผ่านในนุชเลย
สาดเออสาดยาวขึ้นอย่างเดียวเคลียร์บอลก่อน
ยิงเลย
ว้า เพื่อนโดนบอลอัดหลายทีแล้วนะแต่เพื่อนแทบไม่มีอาการเลย
เป็นเสียงนะครับ ผู้ใหญ่บ้านนะ
ผู้ใหญ่บ้าน
ที่เงียบฟังไม่มีอะไรครับ
เอาวิ่งนะแม่เอา
คือท่าน
พูดตาย
ตั้งเตะครับจากหน้าประตูของวังสะพุง
แล้วบอลทำไมมาสั้น
เปิดลูกนี้ไป
ไป
คิวครับเมื่อกี้นี้โดนเกือบไม่ถึงครับ ไม่ได้
<laughs>
เอ้ยอย่า
ไปลูกเมื่อสักครู่นี้มีอะไรเกิดขึ้นในครึ่งหลังก็กระชั้นชิดเข้ามานะครับ
เอาเนี่ย อะไรเห็นวิ่งอะไรเลย
คู่ต่อไปนะครับผม หลังจากคู่นี้แข่งขันเสร็จก็ด้านซ้ายครับรอบรองชนะเลิศ กองเชียร์ภาพมาแล้วก็ รอได้เลยนะครับ
เอาแล้วตัวเองอยู่ไหน
ตั้งเตะจากหน้าประตูวังสะพุงครับ
เฮ้ยยิงยิงยิงเออ เออ เออได้ยิงแล้ว เออชนะแล้ว
ทีมที่ชนะด้วยนะครับ